จ้าพี่น้องมาเด้อ มื้อนี้สิพามาหาสอนฮวกอีกคือเก่าเด้อพี่น้องจ้า หาอยู่หากินคือเก่าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ ไปเบิ่งเขาสอนฮวกพี่น้อง ย่างลงไปได้บ่นี่ <laughs> ห่อข้าวต้ม ต้มข้าวไว้ ย่านเมื่อย มันถือตัวใหญ่หรือตัวน้อยล่ะ หากินแต่หม่องเก่าๆล่ะพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าอากาศเด้อพี่น้อง นี่บาทหนึ่งก็ได้หลายเติบแล้วตัวพี่น้องเอ้ย
ดาว
ไหนแมงดา ตัวนี้แมงดานี่ แมงดาตัวน้อยๆพี่น้องเห็นบ่ บ้านนอกคอกนาเฮา ถ้าบ่มาสอนก็จักสิไปทางใดเนาะพี่น้อง อุ้ย คือโตใหญ่แท้ คันซ้ำนี่ก็ยายสอนก็แบะทันอยู่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ พวกคนนั้นมันเอาอันนี้ไปแม่นบ่ แพพื้นนั่นน่ะ
มันก็คิดว่าคิดเอา เขาจะไว้แม่เอาไปเอามาอยู่ว่ะ
ไปเบิ่งเขาสอนอีก สอนไปกว้างๆแน่ติ ตัวใหญ่ขึ้นมาพี่น้อง บ่ โอ้ย ยายสอนใส่ถุงมือก่อนแป๊บนึง จะบีบง่าย
ข้างในมันกว้างอาจจะได้หลาย
ตัวใหญ่แฮงแบะง่ายอยู่พี่น้อง เบียนง่ายมา จับบ่ค่อยได้เว้ย มันแล่น มันมื่น โอ้ย ใหญ่แฮงเนาะ จะโดดจะเดียอยู่ โอ้ ห่วย เด้อ มาซอยกันแบะเด้อ อ้วนดี มันกินอันนี้ละ น้ำอันนี้ น้ำใหม่ๆ อิ่มเลยอ้วน ตัวใหญ่ๆ เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ไปเอิ้นยายนิดมา พ่อน้อยพรทิพย์เอ้ย ย่านลาวยาก แบะใส่ถุงยางเลยพี่น้องนี่ นี่ <laughs> เบิ่ง ฟ้างามบ่พี่น้อง พู้นไปแก่อยู่ใกล้ๆ พู้น ปล่อยยายษรนั่งอยู่พี้ผู้เดียว <laughs> ยายษรแบะแล้วแล้ว หน้ากะตากะเบิดล่ะ <laughs> มันถืกบ่เยอะ ก็อยู่ใกล้คักแท้ เด้อพี่น้อง มาม่วนนำกันเด้อจ้า พี่น้องสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเด้อจ้าเด้อ <laughs> ยูทูบเพิ่นก็ดีอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เฮาบ่ฮู้จักกันก็เฮ็ดให้เฮาฮู้จักกันเนาะพี่น้อง คิดฮอดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้าเด้อ อยู่ต่างประเทศอยู่บ่อนใดก็สู่หม่องสู่บ่อนเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า เราเป็นเพื่อนที่ดี มิตรที่ดีด้วยกันนะจ๊ะพี่น้อง <laughs> เบิ่งยายกรอยู่เอ้ย เอาฮวกใส่ถุงเสื้อบ่ สงสัยเอาฮวกใส่ถุงเสื้อพี่น้อง พู้น อยู่ใกล้ๆ พู้น เบิ่ง ซูมเบิ่งเห็นบ่ เฮ้ย นั่น เห็นพอดอแดงพี่น้องนั่น โอ้ โอ้ย เบิ่งท้องฟ้าเนาะ ท้องฟ้า เมฆก็งามงามพี่น้อง เบิ่งเมฆก้อนนี่ มันจั่งมันสิลอยมาติดกล้องข่อยล่ะพี่น้องจ้า นี่ เนาะ มันดูดมาเห็นบ่ งามคักเนาะ สะบ้านสะเมืองบ้านเพิ่นได้เก็บเห็ดเผาะ เห็ดปวก เห็ดหยัง โอ้ย เห็ดขม บ้านยายษรยังบ่ทันออกเด้อจ้า เห็ดเด้อ ไปเบิ่งมื้อนั้นก็บ่มีดอกเลย ได้แง่อันนี้ไข่มดแดงมาให้พี่น้อง ได้มาแกง แง่ไข่มดแดงให้พี่น้องเบิ่งก็อย่าเบื่ออย่าเซ็งเด้อจ้าเด้อพี่น้องจ้า มักสอนฮวกก็ได้เนาะ ทำมาหากินเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันไว้หอมกันไว้เขาว่าเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเขียดเพิ่นก็ได้พี่น้อง เขียดจรณา มาแล้วพี่น้อง ถ้าเบิ่งสิได้หลายปานใด ไปแก่จนว่าบักไก่หนึ่งหอดพู้น สิโง่ไปทางไหนอีก
ไปเบิ้งบอกไปเบิ้งอันนั้นย่าง ไปเบิ้งอันนั้นย่างการลงยูทูบ คอยไปแสดง ลง เสือ
โอ้ย
อ๋อเป็นชุดมันเลย
นั่งถ่าเขาก็เมื่อย
มึงอยู่ไปที่ผมเอาเสืออยู่ให้หน่อย แต่เขาบ่ได้อันนั้น เพื่อนน่ะแต่งจังซั่นไม่เคยแต่งอีกแบบนึง
นักแสดงช่องจอม
เอ๊ะเขาเอาพ่อที่บอก
ภูมิใจเสนอ ได้หรือเปล่าคะ
ได้ค่ะ
ได้กี่ตัวคะ
เยอะเลย 7 ตัวค่ะ
7 ตัวก็ดีแล้วเอามาถึงนี้ เอาเก็บใส่กระต่าเลย
อะไรแบบ
มันบ่ใครเห็นอันนี้ได้พี่น้องนี่มันมืดตึบเลย ทายคนแสดงหนังให้เบิ่งนี่
เอากระตามา เอากระตามาค่ะ
นี่ เพิ่นอยู่สองจอมเลยค่ะนี่คนนี่
เอามาใส่เขียดโอ้ยเขียดออกไป
ได้แล้วหนึ่งหมก
<laughs> หมกไข่
แมงตะเตาออกลูกข้างหลัง
แกงหอมหอมเลยนั่นหมักแห้ง อะไรหยำนะมันหอมดี ดูพี่น้อง ได้เอเล่อยู่พี่น้อง
นั่นออกแล้ว
เป็นขาแล้วออกไปแล้วพุ่น
นั่นเหมือนปลาข้าวเลยนี่เห็นไหมพี่น้องจ๋า โอ้ ตัวใหญ่ๆเป้งๆในถุงทำไมไม่ล้วงออกมาหกหมดแล้วคุณยายกร
เนี่ยดูสิ
ดูสิอ้นต้นเอ็นเต้นอยู่
มือนะไม่ใช่เขียน
<laughs>
หาเขียดตรงนี้ก่อน ค่อยสิล้วงให้ดู
เอ๊ะเก็บหวกมานำ อุ้ยไปแล้ว
พี่น้องดูสิ
อ้นต้นคือหำ
ตัวหนึ่งก็อิ่มแล้ว วันนี้ใส่เกงในอยู่นะคะพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
เอา
ดูใจก้อนเด้อพี่น้อง เอาหวกใส่ถุงมาเด้อถุงเสือนี่เอา
จับเขียดออกก่อนพี่น้อง จะเมนถุงย่างข่อยกระบอกเอามาเนาะ เด้อพี่น้องจะเบิ้ง
มึงเด้อ <laughs> เอาออกจากถุงเสือหุ่นดินเดวๆอยู่
แมงอัตราก็มีนะคะพี่ โอ้ย
แก่มายากๆกระเด็นไปแล้ว
ไปเลยลูกเร็วๆหน่อย
เต้นไปแล้วเต้นไปแล้วแก่มายากๆอย่าไอ้นี่นะ
นี่มีแมงอัตราอย่าลืมเก็บนะ พี่น้องจะว่าข่อยสลาดบ่
อยู่ช่องใดก็ไอที่เขาอันนั้นน่ะ
ช่องอำเภอศรีขอ
บ่อำเภอศรีขอบ่
YouTube ทาง YouTube
อ๋อ บ่ฮู้อยู่ช่องใดเขาสิได้เบิ่ง
เขียนว่าอสม
อสมเคาะประตู
โอ้
อำเภออสมเคาะประตู
โอ้อสมเคาะประตู
บ้าน
บ้าน เคาะประตูบ้านบ่ มันนี่ก็เบิ่งเห็นเจ้าของแสดงแล้วเป็นจังไดล่ะ
บ่เบิ่งซ้ำอยากหัวเจ้าของ
เพิ่นแสดงเพิ่นมาเบิ่งซ้ำมาอย่างว่าเจ้าของมาพี่น้องโอ้ยเขาให้เป็นดาราแล้วมันดีแล้วอียังมาเอายายษรยายกรให้ไปแสดง เขาต้องการคนอ้วนๆไปบ่
พูดเขาเอาเสือมานำ
นี่พี่น้อง เป็นขาแม่ เอ้ย ตัวใหญ่ๆเนาะพี่น้องเนาะมันสิกลายพันธุ์แล้วมันสิกลายพันธุ์แล้ว กลายพันธุ์เป็นกบแล้ว เขาไปสอนอีกแล้วคุณ เขาหายายษรแบะหัวทั้งทึ่ง พี่น้อง ยายษรกับแบะถ่าเขาอยู่นี่แหละ เด้อมาแบะซอยกันเด้อพี่น้องจ้าพี่ใดอยากกินก็มาเด้อ ดูเบิ่งที่ล่ะพี่น้อง ออกปันว่าข้าวที่ ต้มไข่เป็นพยาธิพี่น้องเนาะ อันใดก็ยังก็เฮ็ดคือเนาะพี่น้องเอ้ย ไผสิหารซื้อกินต่อไข่นะ เขาเฮ็ดจังใดพี่น้องมันจังเป็นพยาธิพี่น้องบอกในเบิ่ง หรือว่าต้มแล้วไข่มันแตกไข่มันสิเน่ามันก็เลยเป็นเส้นเป็นเส้นเนาะ นี่ เดี๋ยว เอาแพรหน่อยมาโหดน่ะจะแพรใหญ่มากมันจะได้หลาย อย่าให้บาปเด้อ เลขที่น้องชมพู่เนาะพี่น้องเนาะที่มันออกกันนี่นั่น ที่หลวงปู่เขียนให้765เลยโอ้ยจ้าจ้าเลยเบิ่ง เฮ้ย มาแล้วมาแล้วดูซิว่าจะได้กี่ตัวพี่น้อง ใช่ล่ะยายก่อน
เออ
ได้จำนันละพี่น้อง
บ่ได้หลายดอกค่ะหกตู้
ถ่ายเอาดาราหนังหันหน้ามาเร็วดาราหลังเอ้ย
บ่เอ้ย
ว้ายเจ้าหัวเมื่อยยีบอ
หูมือละเนาะคนคือกัน
เป็นกำลังใจให้เขาเขาเมื่อยพี่น้อง นี่ ยิ้มใส่พี่น้องนะเบิง
บ่
ไอ้หลังเงยหน้าขึ้นแน่
ยิ้มบ่ออก ยิ้มออกดอกจ้าฉันเมื่อย ฉันบ่มีแฮงจ้า
แค่นี้เด้อพี่น้องเด้อฮักสุขุทุกคนเด้อจ้าบ๊ายบาย บ๊ายบายยายก่อนบ๊ายบาย
บาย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 
เฮ้ยแกแมนวิวงามเนาะพี่น้องเนาะเมฆกุ้ยเบิ่ง
เก็บหมวก